แล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะนะคะเลขธูปปู่นะคะเข้าไปแล้วจิ้มแทงได้เลยค่ะสวัสดี หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนดูขอ หนึ่งแสนสามหมื่น คนได้ไหม หนึ่งแสนสามหมื่น คนจริงๆกราบขอบคุณค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่น คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรัฐบาลไทยเดินทางมาแล้วงวดที่แปดเดินทางเข้าสู่งวดที่แปดรัฐบาลไทยปีนี้ออกแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดเข้ามาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดไปสู่งวดที่แปดนะคะไปสู่งวดที่แปดนะคะลูกค้าขาอย่าลืมนะคะเลขที่หนึ่งให้ด้วยนะคะอย่าลืมเลขหนึ่งให้นะรัฐบาลไทยหนึ่งจะให้เลขสองชุดนะคะก็คือจะมีหางแรกนะคะที่หนึ่งให้กับหางที่สองคือเลขธูปปู่มีแค่สองหางนี้มีแค่สองหางนี้ใครไปเจอใน TikTok เลขนั้นเลขนี้ของปลอมค่ะใครที่ไปเจอใน TikTok เลขนั้นเลขนี้ของปลอมค่ะโกหกทั้งเพจค่ะของแท้อยู่ตรงนี้ค่ะเพจจริงคือเพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดค่ะลูกค้ามีคนกดถูกใจเพจมากกว่า สองแสนสองหมื่น คนค่ะและเพจแม่น้ำหนึ่งสองมีคนกดถูกใจเพจมากกว่า สองแสนสองหมื่น คนค่ะเห็นไหมหนึ่งบอกแล้วว่าเวลาดูไลฟ์สดต้องดูให้จบค่ะเดี๋ยวด่าว่าปู่ไม่ให้โชคใครด่าปู่นะคะขอให้ไม่พูดไม่ไม่แช่งค่ะหนึ่งจะไม่แช่งใครนะคะปู่ไม่สอนให้แช่งใคร หนึ่งบอกเลยค่ะว่าปู่ให้โชคทุกงวดนะคะปู่ให้โชคทุกงวด นะคะเออนะคะดูให้จบค่ะดูให้จบแล้วจะรู้ว่าปู่ให้เลขอะไรนะคะดูให้จบแล้วจะรู้ว่าปู่ให้เลขอะไร นะคะดูให้จบแล้วจะได้รู้ว่าปู่ให้เลขอะไร นะคะ แล้วจะมางอแงไม่ได้นะคะ แล้วจะมางอแงไม่ได้นะคะตรงกลางเห็นแล้วนะก่อนเลขจะหลุดไปคือเลขอะไรนะคะเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะงวดที่แล้วหลุดไปหนึ่งตัวเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยนะคะสวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เดินทางเข้ามาที่งวดที่แปด หนึ่งแสนสี่หมื่น คนดูแล้วค่ะ ศรัทธาพารวยพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะคำนี้เป็นคำประจำเพจเราขอบคุณลูกเพจทุกคนขอบคุณสมาชิกที่รู้นะคะว่าคำนี้คืออะไรศรัทธาพารวยคือบารมีปู่อนันตะที่หนึ่งได้ทำการจัดสร้างไว้ณสถานที่หกไร่นะคะสถานที่ตรงนี้จัดสร้างด้วยเงินของหนึ่งเองทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้มีการร่วมบุญกับลูกเพจแต่อย่างใดนะคะเป็นเงินที่หนึ่งหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นะคะหามาได้ด้วยความเอ่อด้วยความตั้งใจนะคะขายของนะคะด้วยความสุจริตนะคะที่หนึ่งหาเงินมาแล้วก็มาสร้างปู่นะคะด้วยความรักความเมตตานะคะที่มีต่อปู่นะคะขอบเอ่อด้วยความรักความเมตตาที่ปู่ให้ต้องกราบขอโทษด้วยค่ะพูดผิดนะคะด้วยความรักความเมตตาที่ปู่ให้นะคะจึงทำให้หนึ่งมีวันนี้ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอใครอยากรู้ว่าหนึ่งตีเลขเป็นเลขอะไรเดี๋ยวหนึ่งจะบอกให้ค่ะ ใครอยากรู้ว่าหนึ่ง